โอเคนะครับเราขอกลับสีจับทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอยืดเกมมาครับอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนั้นก็กลับ้มาสับไก่ไมคราฟอีกเช่นเคยแล้วในวันนี้เรามาอยู่กันในกรงล้อมหาสนุกอีกแล้ว
เย
ซึ่งในวันนี้นะครับผมนะอาจจะแปลกตาหน่อยนะเพราะว่าเรามากันในโลกเบนเทนเองแต่ว่าในธีมของ Carnitrix นั่นเองครับผม
อา ใช่ครับผมอา
ซึ่งบอกเลยนะครับว่า Carnitrix เนี่ยไม่ธรรมดานะและคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันคือนาฬิกาของเบนเทนแบบถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนฟิกก็จริงแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะ น่ากลัว
แจ๋วพอสมควร
ค่อนข้างที่จะเจ๋งแจ๋วพอสมควรนะครับนะก็มาซึ่งกติกาของเราในวันนี้นะครับง่ายๆนะเพียงแค่เราทำการแข่งกันทั้งหมด4รอบนะครับนะใครชนะมากกว่าก็ชนะไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสมอกันเนี่ยก็จะต่อกันรอบที่5นั่นเองโอเคครับผมเอาเป็นว่าคุณข้าวพร้อมหรือยังครับ
เออ โอเค พร้อมแล้วครับผม มาเหอะ
พร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วก็ที่เราไปเริ่มกันราวแรกกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคครับผมมาเริ่มกันในราวที่1นะฮะซึ่งนี่ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบแรกผมจะขอหมุนก่อนแล้วกัน
อา โอเค อืมเยอะมาก
ผมจะให้หมุนก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งมันตัวละครเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมาโอเคพร้อมแล้วหนึ่งสับไป
ๆเลยนะ
โอเคหมุนหมุนหมุนออกมาเป็นขอดีๆได้ไหมเป็น
อะไรเอ่ย Ghost Freak อ้าว
โกดฟิกเหรอ โกดฟิกครับผมนะ เอาแล้วนะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างนะครับผมอา
<laughs> มาเป็นวิญญาณร้ายแล้วนะครับผมนะมาโอเคผมตามคุณข้าวนะมาตามคุณข้าวนะไปโอเคตอนนี้คุณข้าวหมุนแล้วออกมาเป็น
มา เป็นใคร เป็น Ripjaw เหรอ
ริบโชว์ครับผมโอ้โห
Ripjaw กับ Ghost Freak สู้กันยังไงวะ <chuckles>
ริบจอ ไม่แน่ไม่แน่ใน Carnitrix อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไป
ตาย ๆ Ripjaw วันนี้
แต่พอแล้วไปดูกันในเกมเลยอ่ะโอเคผมมาฮะมาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาฮะคุณข้าวพร้อมไหมครับผมผมจะทำการแปลงร่างนะ
อา โอเค พร้อมตรงนี้เลยเหรอครับ
โอเคแล้ว ตรงนี้เลยครับผมตรงนี้เลยฮะ
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะโอเค
โอเคพร้อมนะพร้อมนะ1 2 3ปึ๊บ
อา
นี่มาแล้วโกดฟิลโอ้โห
โอ๊ยไหนขอถ่ายรูปคู่กับ
ค่อนข้างเลยนะ
Ghost Freak หน่อยนะ อื้อฮือ น่ากลัวจริง <chuckles>
น่ากลัวจริงเลยนะ
อา 1 2 3 ไป เอ๊ ไม่น่าใช่ตัวนี้แฮะ
ไม่ใช่ใช่ นี
อ่า
โอ้โหริบจอซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิม
ไม่น่าใช่ ถูกแล้วเหมือนเดิมไหมลิ
ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะโอเคไม่เป็นไรนะมาว่าคุณพร้อมหรือยังฮะ
เกือบเหมือนเดิม แล้วจะบอกให้ว่า skill ไม่มีเลยตัวนี้นะครับ
ใช้ความสามารถใช้ความสามารถ
แล้วไหนน้ำ
ไม่ต้องมีโอเคพร้อมยังฮะถ้าพร้อมแล้ว
<chuckles> งี้เอาเปรียบกันนี่หว่า อ้าวมา
3 2 1เริ่มผม
โอ้โฮ ไม่ไหว
ไป
ๆ โอ้
<laughs> ไปแล้ว
โอ้มันตี เนี่ย ๆ ๆดู
บินแล้ว บินแล้วตอนนี้ขออนุญาตมาไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนวันนี้ขออนุญาต
ทำแบบนี้นะ หนีครับ หนีไปลงน้ำสิ
หายตัวขออนุญาตหายตัวนี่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 หายตัว
เฮ้ย แล้วมันอยู่ไหนอะ กดอะไรได้บ้างอะ โอ้
หายตัวไม่มันก็มันก็สู้ได้ผมเขาโอ้ยอุ้ยแรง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 เอ้ย
นี่ไง เฮ้ย ตีเข้า อ้าว ๆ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 
เฮ้ย
อ้าว ป่าวิญญาณ
เอ้ยเดี๋ยว
อ้าว
อุ้ย มันเข้าบ้างเนี่ยคุณเข้ามามันตีเข้ามาเนี่ย
เอาแรงเหรอครับ ไม่เจ็บเลยครับ
โอ้โห
ไหน
แรงจริงอะ
เอาเหรอมันแรงใช่ไหม
ใช่ว่า โอ้โหไม่น่าเลยนะไม่น่าแบบไม่น่าอ่อนให้เลยโอเครอบแรกเอาเราคุณเข้าชนะไปก่อนแล้วกันนะครับ
แต่ skill มันไม่มีเลยนะ โอ้โห
ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูกันรอบต่อไปเลย โอเคผมมาต่อกันรอบที่2ครับผมนะซึ่งรอบนี้คนแพ้จะกดก่อนฉันคือผมเองนะฮะไป
คุณอีกแล้ว
ไปครับผมไปฮะรอบแรกหมุนไปโอเคตอนนี้หมุนเป็นขอตัวดีๆได้ไหมเป็น
เมื่อกี้ก็ดีนะไม่ดีตรงไหน Grey Matter โอ้โห
โอ้โหเกมมัน
เอาใหม่ไหมยังไง <chuckles>
สีเลย สีเลยไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวคุณรู้จิ๋วแต่แจ๋วนะเว้ยอย่าดูถูกโอ้โหโอเคผมมาฮะตามคุณข้าวไปมาดูดีจะเป็นตัวอะไรนะฮะเป็นเฮ้ย
แหม่
โอ้โห
โอ้
โอ้โหอะตอมิกครับผม
อะตอมิก
เอาละแต่ได้อยู่แหละได้อยู่แหละนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมเอาโอเคมาอยู่กันในเกมครับผมนะเดี๋ยวผมจะขอแป้งก่อนแล้วกันนะหนึ่งสองสามปึ๊บ
พี่ชาย อ่ะ ไหนขอดูตัวจิ๋วหน่อยสิ
นี่เกม เจอครับผมโอ้โหดูเลือด้
โอ ยตาย
เลือดขนาดนี้ไหนตาคุณนะตาคุณนะไหนตัวใหญ่พี่
อันนี้แล้วคุณรู้ไหมอะตอมิกนี่มันตัวใหญ่กว่าคนอีกนะ
ไหนกดไปแป้งไป
นี่เทียบไซส์ ดูมา3 2 1ไป
โอ้โห
นี่
ดูหน้าตาดิ
โอ
โอ้ยน่ากลัว้มากนะแบบดูใส
น่ากลัวมากเทียบไซส์กด F5 เทียบไซส์กันไปทีหนึ่ง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวคุณรู้มันรู้ดูถูกผมเนี่ยเดี๋ยวคุณรู้นะโอเคถ้าพร้อมแล้ว3
มา
2 1เริ่มโอเคจะดีไปโอ้
ขอเริ่มจาก laser beam
โอ้ เดี๋ยวโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้แน่ผมจุกผมจุกก็เว้ยเดี๋ยวเอ้ย
<chuckles> อยู่ไหนอะหาไม่เจอ มีท่านี้ด้วยอะ
แน่มาผมจุกมาดิโอ้โหมันไม่มีอะไรที่จะไปสู้ได้เลยวะมานี่
<chuckles> อยู่ไหน โอ้ยร้อนร้อนโดนไฟตัวเองร้อนร้อนโอ้ย
ที่ไหนเนี่ย หาไม่เจออ๋อเจอแล้วอ่ะแน่มาแล้วมาแล้วมานี่มานี่โอ้ยมานี่มานี่ดีแน่จริงก็มาก็มาแน่มึงเข้ามาได้หรือเปล่า
มา ฉี ด
เข้ามาได้หรือเปล่าเข้ามาได้เปล่า
เลยเมื่อกี้โกดฟีกยังบินหนีเลยเอา
โอเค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 มานี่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 โอ้โหบินไปไหนวะ
<chuckles> หาไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหนหาไม่เจอจริง <chuckles> อ๋ออยู่นี่เหรอ
บินไปไหนบินไปไหนนี่นะตี
เอาดีมันตีแรงเหรอ
มา โอ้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 ยยิงอย่ายิงอย่ายิงเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่ขอยิงเลยขอยิงเลยอย่างงี้ขอยิงเลย
เนี่ยจุกจุกจุกอดีพอดีมันนี่โอ้แน่จริงมันบวกกันดิเอามือมาเอามือมาดิ
โอ้ยพี่ผมตีพี่ไม่โดนพี่ตัวเล็กจิ๋วอ่ะโอ้โห
มีมือ มี ใช้ความสามารถใช้ความสามารถไงใช่ไหมมันนี่นะนี่นะ
โอ้ย โอ้ยตัวจิ๋วอ่ะไอ้จิ๋ว จิ๋วทำไร <chuckles>
บูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะยิงผม
เอา
ยิงเหอะ ยิงเหอะอย่างเงี้ยแหละ
อย่ายอมดิอย่ายอมดิเอา
มาไม่ยอมไม่ยอม อ่ะ
อยู่ไหนมา
นี่นี่อ่ะไม่คือเราก็แบบว่าอ่อนให้ก่อนไงเดี๋ยวเราก็แบบไปทดกันรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงผมฉีดให้อ่ะ โอ้ตาย ขอนะ
โอเครู้เรื่อง
นี่ไง
อ่ะโอเคผมมาต่อกันเราที่3แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวรอบนี้ผมขอแบบตัวโหดแล้วกันเดี๋ยวคุณจะต้องร้องบ้างนะ
สอง
ไป
<chuckles>
ขอตัวโหดหน่อยแล้วกัน
มาดิ เกมแมทเทอร์แล้วนี่ไงอัปเกรด
ดีเหอะเป็น อย่าอัปเกรดนะอย่าอัปเกรดโอ้ย
<chuckles> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะครับ
คือมันไม่มีอะไรเลยแบบอ่ะไม่รู้นะไม่เป็นไรอาจจะ
อ๋อ แต่อัปเกรดมันยิงเลเซอร์ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะอ่ะดูคุณแล้วกันของคุณแล้วกัน
<chuckles> เอามา
ไปตรงนี้เห็นไหมผมออกมาเป็น
เป็นมีแต่ดีๆมาตรงเนี้ยโอ้โห
โอ้ไวมัด
ไวมัดเหรอ อาจจะสูสีนะ
อาจจะสูสีอ่ะเฮ้ยผมอยู่กันในเกมแล้วนะฮะมาผมแปลงก่อนแล้วกันโอเคมาแล้วนี่โอ้โห
โอ้
อัปเกรดนะฮะมาถ้าคุณ
เริ่มมีความน่ากลัวอันไหนไวมัดเป็นไงมาดูหนึ่งสองสาม
คุณไป เลย
มาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยไหนหน้าตาเป็นไง
โอ้ยมันฮะนี่ก็
หน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไง
ปกติเลยนะไปมาเลยนะใช่
เหมือนเดิมปกติเลยเหรออ๋อโอเค
โอเคพร้อมยังพร้อมฮะ
ไวมัดก็ไวมัดมองไม่เห็นเลย
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยเริ่มไปรู้แล้วไปแล้ว
โอ้ยไม่รู้เลยใครอยู่ไหนตอนนี้เอาจริง
นี่โอ้โหวิ่งชน
มองไม่เห็น
ว่ะ
เออมองไม่เห็นจริงเอา
นี่ มาโอ้ยโอ้โหมีโอ้โหมีคงมีขึ้นมีคงมีขึ้นเหรอมีขึ้นเหรอเจ็บไหมแบบไม่รู้นะ
ดูดิมีท่านะ อืมมันก็นิดหน่อยคันๆ
มี นิดหน่อยเท่ากับ
<chuckles>
ไปไหนแล้วไปไหนมานี่โอ้ไม่กระโดด
มัน
<laughs> คุณจะกระโดดไปจริงเอ้ยจะตายคุณอย่าไปโดดไปจิงโจ้ได้ไหมอย่าโดดจิงโจ้เอ้ยเฮ้ยจะไปโหดจังวะเกินคุณเกินแล้วคุณเกินแล้วเกินแล้วเกินเบอร์เกินไปเกินไปมันเกินไปมันเกินไปมันเกินไป
<chuckles> กระโดดสูง อะไรอ่ะ เอ้า ไหนอ่ะ อืมโอ้วิ่งไวจังวิ่งไวจังโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
โหไกลเกินมานี่แล้วมานี่มานี่กลับมานี่นี่แน่ตีไป
โอ้โห โอ้มันมีฮาคิสังเกตเลยอะทุกคน
นี่ มาอุ้ยโอ้โหมีผักด้วยมีผักมีผักว่ะ
อืมไป ร้องร้องอย่างเงี้ยร้อง
มีผัก
ร้องเลย
แล้วไงแล้วไงนี่คือแหมมันจะสุ่มตัวดีๆมาให้ผมก็ไม่ได้นะแต่ละตัว
<chuckles> ก็ร้องอีกเอา
เอ้ยมีผักอะมาดิ
ร้องนี่มันเจ็บไหมเนี่ยร้องนี่มันเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เลย <laughs> ไม่เจ็บเลยมันเหมือนแบบว่าไม่เปิดเอฟเฟกต์เฉยๆนี่มานี่คุณวิ่งไปไหนมาไหนมันบล็อกพังด้วยเนี่ยคุณอย่าพังบล็อกอย่าพังบล็อก
ไม่เลยเหรอ โอเค จริงเหรอ อ๋อไม่มันเป็นท่ามันเป็นท่า
นี่ เป็นท่าใช่ไหมนี่มาเร็ว
เอาผมไม่ผิดนะเนี่ยผมมองไม่เห็นน่ะ
โอเค ไม่ผิดตายยังใกล้ยัง
ไม่เห็นอะไรเลยโอ้ย ยังไง
แข่งว่านี่อยู่นี่
ไม่ไง
นี่เจอแล้วเอาดิโอ้ยอุ้ย
นี่ร้อง
มา
ต้องตีกันหมัดเพียวแล้วเอาไม่มีอะไรให้สู้
ต้องหมัดเพียตอนนี้นะต้องหมัดต้องมวยอย่างเดียว
<chuckles> อือ
มาโอ้ย
อือ อือ
โหดจังวะโอ้
อืออืออือมาสิมาสิก็ทำไมล่ะ
โอเคมากันราวที่4แล้วนะครับผมนะคือมันจะสุ่มให้ผมแบบได้ตัวดีๆบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไหนไหนขอให้ตังค์ได้ตัวดีๆหน่อยสิอย่างนี้มันง่ายไป
เอางี้ผมให้คุณก่อนเลยผมให้คุณก่อนเลย
อ่า
ให้คุณก่อนแล้วกันนะฮะทำให้คุณไปก่อนเลยนะฮะมาตอนนี้เปิดมาหมุนมาเป็น
มาสิมา ก็ยังเป็นแฟรงเกนสไตน์นะครับทุก
แองเจิลสไตล์ ก็โอเคนะฮะก็ไม่ได้แย่นะฮะ มาดูผมบ้างดีกว่าผมขอแบีบอะไรดีๆได้ไหมขอดีๆสักตัวดีๆหน่อย
ถือว่าด <chuckles> ตรงนี้ไม่มีแล้วมันดี
โอ้
เอ็กซเรย์
เอ็กซ์เลสเหรอ ก็ โอเคก็โอเคนะถือว่าก็ดีหน่อยก็ดีหน่อยไม่ต้อง
ก็ เอาใหม่ไหมจะเอาใหม่ไหม โอเค
ไหวไปดูในเกมโอเคผมมาต่อกันรอบที่4แล้วนะครับผมนะมาคุณข้าว
อ่าได้มาเลยผมไปก่อนนะ
คุณแปลงก่อนเลย ไปครับผมไปเลย
อ่ะมา
อันนี้เป็น
นี่เล
นี่โอ้โหหน้าตาแหมสุดยอดนะ
ย โอ้ยน่ากลัวตัว
มาดูผมนี่แม่งเอ้ยผิดอีกแล้ว
อ่าผิดตัว
โอเคเอาใหม่นี่ได้เลยครับผมโอ้โหนี่จะนอนบ้างไหมเนี่ย
โอ้ดูดิดูดิ
<laughs> จะนอนบ้างไหมโอเคพร้อมยัง
นอนไหวไหม พร้อม
โอเคพร้อมนะ
นี่มัน easy โอเค
พร้อมแล้ว1 2 3ไป
เอาไปก่อนเลย
ตัวนี้มาปิดหน้ากากก่อนเลยนี่มา
นี่ไงมีเอาสองหมัดตายสองหมัดเท่านั้นเอาผมให้คุณใหม่
เฮ้ย อ่ะเมื่อกี้วอร์มใช่ไหมมา
อีกรอบหนึ่ง เอาใหม่สุ่มใหม่โอเคไหม
โอเคเมื่อกี้
โอเค
ไปนึงขอตีกัน
มันจะเร็วไป
เดี๋ยว
นี่เลยฟ้าผ่าอะไรเนี่ย
นี่
อะไรอ่ะอันนี้คืออุ๊ยทำไมอ่ะ
เปิด slow แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น
มี slow ด้วย อ่ะดูชัดๆอีกรอบ
นี่
เอา นี่ไงชัดๆสองทีเป็นไง
อ่ะโอเคเอาอีกสักรอบไปเราต่อไปเลยนะเรานี้ไม่นับ
<chuckles> เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอามา
อ่ะโอเคผมมาถึงราวสุดท้ายราวที่5นะมาขอแบบตัวดีๆได้ไหมคือตอนนี้แต่ละตัวนี่คือแบบดีทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้น
ยกเว้น <chuckles>
อาจจะมีบ้างอ่ะไปไม่เป็นไรผมขอสุ่มก่อนแล้วกันนะโอเคพร้อมไป โอเคขอตัวดีๆได้ไหม ขอเธออะไรก็ได้เป็นโฟอาร์ม
ยังไงสิ
ครับผม
โทอาหมอ
โอเคก็
อ่า
โหแต่ตัวตึงอื่นมันก็ตึงเหมือนกันนะ โอเคตอนคุณข้าวนะสุดท้ายละไป
มา ก็มาลองดู
let's go หมุนออกมาเป็น
ก็เหลือแต่ตัวดีๆนะ Werewolf เหรออัพชาร์กอัพชาร์ก
อัพชาร์กเปล่า อัพชาร์กครับผม
โอเค
โอเคก็ได้อยู่แล้วนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมโอเคครับผมแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะมาฮะคือถึงมันจะแพ้แต่ว่ามันต้องมาศักดิ์ศรีมันต้องมีเว้ยมันต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีศักดิ์ศรีนะฮะ
<chuckles> ศักดิ์ศรีอะไรนี่ลาวต่อให้แล้วเนี่ย
มาโอเคผมไป ไม่รู้นะไปโฟอาร์มนะครับผมเดี๋ยวขอแป้งกันเลยกันนี
<chuckles> นี่่
ต้องอย่างนี้นะโอ้โห
โอ้ย
ดูหน้ามันสิอ่ะตาคุณนะ
อันไหนมีอยู่สองแขนเฮ้ย
ไหน อัพชาร์กไหนอัพชาร์กไหนอัพชาร์ก
ตัวจิ๋ว
อ่ะ
มา
โอ้โหอัพชาร์กมา
เฮ้ย โอ้ยดูหน้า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 นี
เห็นแล้วนะโอ่เคพร้อมยังฮะ
เล่นยังไงวะ
รอบนี้ผมจะขอแล้วกันสักหมัดสองหมัดพอพร้อมยัง
<chuckles> พร้อมมาริมหาดหน่อย
โอเคพร้อมยังพร้อมแล้วดูรับไปโดด
มันเล่นยังไงโอ้ย
ขอยันโดด
น่ากลัว
ไอ้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะเล่นยังไงโอ้ยโอ้ย
ยัง ขออนุญาต แล้วนี่มันช้า
อับช้างเล่นยังไง
ผมยังไม่อยากต่อยผม
เฮ้ยโดดขึ้นไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่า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 
ขอ ตู้ถล่มไปได้ครับไม่ได้จริงต่อยก็ได้ว่าไปไหน
เฮ้ยอย่าไล่ดิน่ากลัว
โอ้ยมาดิเอ้ยทำไมผมต่อยไม่โดนเฮ้ย
ตัวเล็กไงตัวจิ๋ว
อ๋อตัวจิ๋วโอเคไปไหน
เฮ้ย
พสุธากัปนาตนี่นะเฮ้ยโดนอยู่
เฮ้ยนะ
มันโอ้โหสักทีนะแม่แล้วแบบตัวจิ๋วแล้วแบบมันตีไม่โดนมัน
โอ้โห <chuckles> โอ้แล้วคุณรู้ไหมว่าหน้าคุณน่ะน่ากลัวแค่ไหน
คือมันก็ต้องมีบ้างไง
โอ้โห Carnitrix นี่แบบสยองขวัญสยอง
มันก็มีบ้าง จริงครับผมนะก็โอเคผมก็เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ การพนักกันในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ
<chuckles> ว่าแต่ใครแพ้ <chuckles>
ผมแพ้เองนะฮะไม่ต้องเถียงกันนะผมเองนะครับนะผมเอง
โอเค
นะครับวันนั้นเนี่ย
อันนี้ถือว่าแบบ service เฉยๆใช่ไหมอันสุดท้ายนี่เป็น service เป็นคลิป
ใช่ใช่แบบว่าวอร์มอย่างงี้ไม่จริงผมอาจจะชนะก็ได้ผมชนะใจคนดูก็พอแล้วนะ
อ๋อถามคนดูเอาแล้วกันนะครับ
อย่างฮะก็ จริงๆแบบไม่ได้เล่นแบบฮีทบาร์ไดมอนเฮดอะไรอย่างงี้เลยนะมันแบบมันเนี่ยดูแบบเนี่ยมันน่าเล่นมากเลยคุณเห็นมันเนี่ยอุ้ยคุณเอา
<chuckles> มันตัวจิ๋วอะเนี่ย
ไปเถอะนี่ต่อยแม่งเลยนะนี่
ตัวจิ๋ว นี่ไงผมเป็นนี่ให้
ระเบิดเผามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาอันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้นะอ่ะมาดินี่อุ้ยตัวนี้มันโกงเนี่ยโกงแล้วโกงแล้วไงโกงแล้วไงโกงแล้วไง
มาดิมาดิเอา เอา เอาอันนี้นอกรอบเนี่ยเอา กาหมดช่วยด้วย
ใจหมดผมใจหมด เรียบร้อยนั่นแหละครับผมนะก็ประมาณนี้นะก็
<chuckles>
โอเคผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปหมุนกงล้อเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะสวัสดีคุณเรื่องซีขอตัวลาไปก่อนนะก็ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
โอเค
ไปจ้า
บายบายแล้วผมอยู่ไหนใครอยู่ไหน?
บ๊ายบา ย